สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง ศิลปะการอ่านใจคนที่เราแอบชอบ ใครที่เคยมีคนที่แอบชอบยกมือขึ้น แน่นอนครับ ทุกคนต้องเคยผ่านช่วงนี้มา และคำถามที่เกิดขึ้นเสมอคือ เขาชอบเราไหม ตอนที่ผมเป็นนักเรียนมัธยม ผมเคยแอบชอบเพื่อนร่วมชั้น แต่ไม่รู้ว่าเธอรู้สึกยังไง จนวันหนึ่ง ผมสังเกตเห็นว่าเธอให้ความสนใจผมมากขึ้น เธอเริ่มจำสิ่งเล็กๆ ที่ผมพูด เช่น ผมชอบกินไอศครีมรสชาเขียว และสัปดาห์ถัดมา เธอก็ซื้อไอศครีมรสชาเขียวมาแบ่งให้ผม นั่นคือสัญญาณแรกที่ผมรู้ว่าโอ้เธออาจจะสนใจผมนะ แต่สัญญาณที่ชัดเจนที่สุดคือ การให้เวลา เมื่อคนที่แอบชอบเราเริ่มใช้เวลาว่างมาคุยกับเรา แม้จะไม่มีเหตุจำเป็น นั่นแปลว่าเขาอยากอยู่ใกล้เรา เทคนิคง่าย ๆ ที่ผมอยากแนะนำคือ ทดสอบด้วยความสนใจ ลองเล่าเรื่องที่เราสนใจให้ฟัง หากเขาตั้งใจฟังและยังถามรายละเอียดเพิ่มเติม แสดงว่าเขาใส่ใจเราจริง ๆ อย่าลืมว่าการอ่านใจคนอื่นไม่ใช่เรื่องแน่นอน บางครั้งเราอาจเข้าใจผิด ที่สำคัญคือ ถ้าเรารู้สึกดีกับสัญญาณที่ได้รับ ลองเปิดใจและแสดงความรู้สึกของเราดูจำไว้ว่า รักที่ดีที่สุดเริ่มต้นจากความเข้าใจซึ่งกันและกัน